ไปละค่ะ <laughs> โอ้ยอันไวๆอะนะคะ พู้นน่ะ แล่นนั่น สุดยอดเลยฮอดเฮียนล่ะแป๊บเดียว ตามมาเบิ่งวิถีชีวิตอันบ้านสวนหมูน้อยเนาะค่ะเนาะกับพี่ไก่ อันนี้ก็เจ้าของเจ้าของเสียงเลยค่ะนี่ยังบ่ขันนี่ซื่ออันนี้ เจ้าของเสียงบ้านสวนนะคะเนี่ย อันนั้นก็เจ้าของเสียงคือกันค่ะ อันนี้ก็แม่ไก่แม่ไก่กับลูกไก่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ มองเงินหมูดุดอะค่ะผลงานของไอ้บุญรอดกับน้องบุญหลาย <laughs> ชอบมองเดินน้ำเปียกๆเนาะค่ะเนาะก็บ่ตีดอก อ้าวนอนแล้วบัดนี้ พากันนอนม่องเลยมันเย็นมันเปียกๆเพิ่นชอบเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเหรอ หืม นี่ค่ะพันเป็นแผลเป็นที่โดนหมาอัน หมาอันกัดหั้นเนาะค่ะเนาะหมาอันที่ที่อาการผจญภัยอัน นี่ค่ะแผลเป็นเพิ่นไอ้บุญรอด ไอ้บุญรอดว่าสิเหรอหั่นก็พากันไปหากินแม่สุโตก็ได้ พ่อสุโตเฮออาหารแล้วสั่น อันนี้เอ้าไปเรียนอยู่กับพี่ไก่หมู่บ่นี่ก็ได้ อันนี้ก็หมู